วลำหมอทุกกรรมหมอปอกปัญญาไหลหอนละทวายคำก่อนอย่าได้มีกะขังอย่าได้บกบังไว้สมองไว้ใส่ซองมันละสมองผู้กายใบเร็วแลนหันทุกสิ่งนั้นสมดังมโนนึกขอนั้นเหลียวขอปนมมือโนบปนมมือโนบทั่วแดนดันดาว นั่นดาวไอ้เจ้าเมืองฟ้าอินสองทรงลำคุณพระธรรมให้แก่กาบูชาไว้ที่สูงยับเมื่อผู้ขามงลำบาเนียวใดองค์ละพุทธธรรมเสแปงทั้งไวลาพระสังทรงมาไอ ทรงมาไอสามเตเป็นที่เพิ่งไอจะเรื่องอยู่เลยปัญญาขายาลงหมดทุกตรงพื้นแผ่นธรณีถ้าวุนทรงองค์ละพระลีละผู้เนาในพื้นคอยลือโลกพื้นอาภากระเดืองดินไฟสาหอดในเมืองแมนทั่วแดนดังกองแห่เสียงหองเสียงเห่าเศร้าลงเท่าหงหงพอลุงแม่ป่าฟังแล้วให้ชื่นใจขอลาพนมนอบไปคุณพระอาจารย์สอนอยู่ป่าพลครูบาผู้ภาษาความรู้ผู้เป็นครูของกาสอนลำก่อสง่าเพิ่นนั่นเป็นครูบาฉันลาไปเรียนเบิ่งแล้วสมยองสาลือสอนหมอลำโซเมอตลอดไปใจยิ่งความเป็นจริงหนูนั้นเป็นหมอลำบองการมานี่มานี่จันอยู่พระคนสีแปรทางวังทาวังทาทั้งจังหวะทาปอนในงามโกลื่นเขา ลื่นเขาไอ้งามโกลื่นเขา เอามาแต่ใส่เอานั่นโอ้ยหนอ จึงไหนมาลุกคุกขุนมากค่ะแต่ น้องเบียร์พิเศษสูตรให้กับทีมงานอาจารย์นักดนตรี พร้อมด้วย ทางนาพุลาพุไลอยู่พุลา
ผู้จัดการกอบมนตรีเห็นเหรอเนี่ยบ้าน
<laughs> ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่พุลา
อยากจะว่ามาหอดเหลือตะลังเด้อเนาะเวยกัน กับสันติมาศเศร้าเสียไพบูลย์ขอบคุณน้องเบียร์นะครับ
โอ้ย จ้า ขอบคุณค่ะโอ
น้ำใจดีง้าม
ย น้ำยาล้างหัวเทียบเนี่ยผ้ามวนตัวนี้เนาะไอ้ายเนาะ
รวยแล้วรวยอีกสวยแล้วสวยอีกนะครับ
ร่ำรวยสวยวันสวยคืนค่ะ
เอาผ้าน้องเบียร์ฟ้อนบัตร
อ่ะ ไอ้เจ้าหิวเข่าบ่ไอ้ เอาละนี่สวัสดีพี่น้องที่เคารพทั้งรักผู้มีศีลธรรมดีเกียรติสูงลุงป้าจันกวันทานอพาดก่อนยก โอ้ย โอ้ยเนาะ ข่อยคืออยากน้ำเหล้าคักแต่น้อยหนึ่งเบียร์น้อยหนึ่งลูกสิ้นเฮ้อหอ เอาล่ะนี่สวัสดีพี่น้องที่เคารพตั้งรักผู้มีศีลธรรมดีเกียรติสูงลุงป่าจันขวันทนอพาดก่อนยกเยินยกมือขึ้นใส่เก่าสิคอไว้ทั่วไปผู้อยู่ไกลอยู่ไกลญาติมิตรรัวสหายตะเพศหญิงใจไฟตรงกันคำ กันขามหลายละลุงคนมาแน่นอังหลายละลุงคนมาแน่นอังมาฟังน้องเลไอลำไม่เพิ่นละฟ้าเพิ่นละกะนังเรียบร้อยเป็นลาเบียบทางดีสมศักดิ์ศรีของคนทั่วไปทั้งกายทั้งกายจังว่าฉันละขอไว้สามที่สามเราฉันละขอไว้สามที่สามเราพวกคนนุ่มโปเท่าสาวน้อยนุ่มในขอให้รับเกียรติไปเป่าส่งเสียงไหลเครื่องละกระใจในงานบ่ปันเสียงเจ้าเบาเบาไว้เสียงไปมาเสียละเบาเบาไว้เสียงไปมาเสียละอย่าพากาเรียบระปะเดียวในเบื้องลำพวกละพี่น้องทุกกำญาติมิตรวงวานให้มาทันนำกันประโมโตตังโตตังมีหมอลำฟังพร้อมตั้งสองคืนแม่ละสามนั่นคือหมอแคนมาลำกะละแต่เข้าผสมเข้าใส่กันหมอแคนนั่นคือเครื่องดนตรีมันละจะมีมาขอบจะลำไปได้หมอแคนละคือมาหมอลำเป็นคนขี่เวนั่นแล้วนั่นนาแต่ไรที่ว่าเล่งเจ้าเล่งเจ้าคือมาปล่อยเมื่อทุกเมื่อนี่ว่าคิดคนสัวหมอลำไหลสังกะใจดังก็มีลำก่อนลำเรื่องเทียงกันว่าเว้นมาเว้นมางเว้นมางไหนเขามาทุกมือทุกมือลำลองลองเงาเขาแบบนั้นลากับเขาแบบนี้เขาส่งทั้งกระใจสถานีมาลาระวังเขาสาวเรื่องมีลำก่อนลำเรื่องเสียงเพลงเขาต่อนี่ลาพอมันถึงวางกาข่าวหูคนละฟังคำเยละเว้นเมื่อหมอลำดีลำเนื้อราคา100 100มาลำเสาคำเสาคำได้ยินแต่เสียงลำจากผู้ใดขี่ให้ฟังแล้วมนหัวมนหัวฟังแล้วมนหัว เกี่ยวกันไว้หน่อยๆเพราะได้คิดฮอดกันโดนๆเนาะไอ้เนาะถือว่ายกแรกแหกมานช่วงแรกแหกมานไหวอ้อยอกคู่เอ็ดตามหีดกีดตามข้องเป็นหลักการธรรมดาธรรมดาเพิ่นก็ยังได้ว่าสิทธิ์ก็ต้องมีคู่กีกระปูต้องมีวาดตำศาสตร์ต้องหาเรื่องมหาไล่เนาะคุณแม่เนาะก็คือคำโบราณเพิ่นก็ยังได้ว่าพอให้พอให้รู้พอห้อยคู่ให้กุมไว้สิทธิ์คนไหนที่บ่ลืนศาสตร์บ่ประมาทคู่เป็นของดีเนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องไหว้อ้อย่อคู่เป็นขั้นตอนแรกสะก่อนลองลงมาขอกราบขอไหว้ไหว้พี่ไหว้น้องพี่น้องเฮาชาวบ้านคู่พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลของเฮาเบิดสุคู่สุคนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะกราบนี่ไหว้นี่ไหว้เพื่ออย่างแม่ไหว้เพื่อความสลางพังพาดของหมอลองหมอลำไหว้เพื่อแผ่เมตตาจิตเมตตาใจจากพ่อและแม่มื้อนี้ลูกหลานได้มาลองมาลำสู่ใส่หูใส่ตาของอีพ่ออีแม่ พี่น้องบ้านคู่พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลผู้ที่มาร่วมบุญร่วมงานมื้อนี้เนาะคุณแม่เนาะนะคะ ถือว่ามาฝากเป็นลูกเป็นหลานฝากเป็นลูกเป็นเต่ากับอีพ่ออีแม่คือเก่าเช่นเดิมเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะหมอลำสีดีได้ก็อยู่กับคนฟังสีดังได้ก็อยู่กับแรงเชียร์แรงใจเพราะฉะนั้นแล้วนะคะซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเดือนฉายดาวยั่วคุณพี่ไพบูลย์เสียงทองบ้านเสียงทองเดอะซีรีส์คือเก่าเช่นเดิมเด้อคุณพ่อคุณแม่เงาก็ได้เนาะเมื่อนี้มีการไลฟ์สดนะคะทางช่องนะคะ ไพบูลย์เสียงทองแฟนเพจนะคะแล้วก็ ร่วมไปถึงบ้านเสียงทองเดอะซีรีส์เข้าไปแช่เด้อพี่น้องเด้อนะคะเมื่อนี้ผู้ใดมาฟ้อนนะหันเห็นออกทีวีน้ำกันเบิดเนาะ ออกส่องทู่มู YouTube <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะม้วนซึ้นน้ำกันกันแล้วกันเนาะ มันออกหลายซองตุกข่อยมันหลายซอง <laughs> อันมีหลายซอง ล่าสุดมีออซองคอดพุนละ เอาละมื่อนี้พอตาท่าจางฉันมาลำลองมีแต่ซื้อเสียงกองปากกระเดืองดินไว้เป็นเพราะความเลื่อมใสศรัทธาไปจ้างไปเรียกเอาตัวอย่างอัวไม่ใจจวมีความดูมาละของฉันโทฉันเอกหมอน้อยน้อยหมอเล็กเล็กเรียนปีสองปีเพิ่นก็ว่าบ่ดีอยากได้หมอใหญ่เพิ่นเลยเวทไปใส่หมอลำบัวสายว่าความรู้เพิ่นก็ไล่ลือสากากะลาเดินใจนางน้องไม้ละถึงสารถึงยานถึงกิ่งบ่เพิ่นเป็นนักเลงนี่ประทันจันเยี่ยมทั้งเต้าภาพเพิ่นละก็มักเต็มเปี่ยมไว้ได้ของดีทั้งกาทั้งกะพอดีเงินละกำกำฝากเอามาแข่งปีปากลำตัวหาละสาลาทุนธรรมท่าละกองบุญไปแล้วยังละตะพวกนางเอวหมอขับหมอลำจกเงินได้อะแม่นมาจะมาหมอลำมาลองจะลองงานในสัตตาหน้าใหญ่เว้ยนั่นแล้วนั่นนาเพราะตั้งใจไว้อยากให้พี่น้องอาพี่น้องลุงป้าสุนสมวันนี้สมบังแล้วอาบังแล้วใจเดียวบ่มีผาดว่าดันเด้อประกาศเป่าลง เป่าลงมาแล้วสู่วันละหอดมือมาคนละกะลายว่าตลาหาที่นางมาทันพอสาลับกะลาเว้นอ่อนอ่อทั้งลาพระสงฆ์องค์เจ้าถึงเวลามาเต้าร่วมกันอสนาลาอสนาลาอสนาโอ้ยแดโอ้ยน้องเอ้ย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 เด้อลุงเด้อ สืบสานไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานผู้ใดได้ยินเสียงลำเสียงแค้นใจห่าวใจซื่นคือจังอีปะปาของเฮาเนี่ยผู้นี้ล่ะสิอายุยืนไปนาอายุยืนหอดรอย สุขภาพดีมีความสุขเด้อปะปาเด้อ เอาเด้อพ่อมีนั่นเหลียวตะว่าสิจอที่จอจอแจจัวถามถ้าฟังงามฟังในฟังไปบ่มีผ่านว่านั่นเด้อตะโลคบเรื่อง คบเรื่องไหลแท้แต่สมัยมือนี้ได้หมอลำใหญ่ไม่ละกะลาล้วนแต่หมอสำคัญอีกตัวมาตัวเวลาจังไหนก็สิหอบกี่บัวกี่บัวโซกันตัวละพอลงมาในเป็นหมอเป็นหมอมาลำรับจางรับจางสตังแบ่งใส่กระเป๋า ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกติดตีบินความไปไพ คันผู้ใดอยากได้เมียของใหญ่ให้แม่เอาเมียหมอลำเด้อจ้า <laughs> เตะเขากลัวจะของกักแต่ เอาละนี่จังเราได้วันนี้สาวนางออกเที่ยวป่าเดียวเดียวก็ใหญ่ก็ใหญ่ในวันยันดูคิดทอสู่ยามเที่ยวสารจรอ่อนสอนหัวใจไฟฝันหาสู้ไปอาดูไล่บ้านไล่บ้านสถานต้องทองดีหาไม่มีที่จะรักปักใจสนหรือไทยที่จะรักสักคนละสนหรือไม่ใจได้ใจเสือมีบ่เออข้างหาละข้างงานละมีบ่ผู้สลาถึงจนละกับคนเหมือนกันถึงจนละกับคนเหมือนกันหัวใจรักมันผูกพันแน่นอนไม่หลอกไม่หลอนมีใจรักเดียวอ๋อเกี่ยวเป็นแฟนประจำอ๋อเกี่ยวเป็นแฟนประจำเอาเบื่ออย่าทำให้น้องละกำเอาเบื่ออย่าทำให้น้องจากจรขอวอนอีหลีเด้อพี่ขอวอนอีหลีเด้อพี่ที่จะเด้อมีน้องนี่บอกเกี่ยวหากเดียวละอีหลีแต่น้องจนเท่ากะตั้งตายบ่ไต่ความรวยหาได้ บ่ไต่ความรวยหาได้ถ้ามีไล่ใจตัวน้องบอกเกี่ยวมีเงินหลายพี่ใส่บ่เลี้ยงตัวน้องกะบ่สละคนนะคนใดบ่เลยป้าปอยบ่ลงนอนคอยให้ใจป่วยบ่สละกันรวยอีนี่นาลีนาลีนาอีนี่นา ผู้ใดนั่งฟ้อนแสดงว่าย่านผัว ผู้ใดนั่งอยู่ซื่อๆบ่ยิ้มบ่หัวแสดงว่าใส่นี่ค่าเลขบ่ทันได้หมดเด้อ เมาสำนันละเมาสำนันละเมาสำนาลาสาก่อนเด้อลุงเมาสำนาลาสาก่อนเด้อลุงจงก่อนหลังลาผู้ฟังมันเยินลาสิเดินไปหน้าเดินไปหน้าเดินไปหน้าหาก่อนละสอนต่อเอาละโนสำนีอามงสอนเดินสีหน้านวลส่วนน้องไว้ก่อน หมอแคน เอ สวดสวดให้คุณพี่หมอแคนเนี่ยจ้า <laughs> ลูกไส้ล่ะ กำลังเรียนอยู่มมสทั้งเรียน ทั้ง มาหาเงินซอยพอซอยแม่ หาเงินซอยพอซอยแม่ ส่งเจ้าของเรียนเนาะจ้าเนาะตอนนี้เรียนอยู่ เอกหมอลำคณะ ดุริยางคศิลป์บุญเดชแต่กำลังเรียนล่ำพร้อมนะไอายเนาะนะคะเอาเมื่อนี้มวนซืนน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะฟังเพลงไปน้ำฟังล่ำไปพร้อมสลับสับเปลี่ยนกันไปในรอบนี้มวนซืนกันสำหรับสาวเมียเศร้าอยู่ใสสาวเมียเศร้าอยู่ใสขอเสียงเนี่ยค่ะ <laughs> ขอเสียงเมียเศร้าเน่ ขอเสียงเมียหน่อยเน่ ขอเสียงเมียบ่ได้แต่งเน่ เอาใหญ่เจ้าก็เป็นหลายอย่างแท้ เสียงคนลือ กันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขา เอานี่มีสตังเขาบ่ฮู้หยังก็พากันเว้าไป โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มักอ้วงนางนองพร้อมกับเงินตาแม่นบ่จากดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ จากบ้านบอยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรเป็นอย่างโน้บัด เสียงคนเลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้า ได้ผัว แต่เขาเอานี่มีสตังเขาบอกหุย